พลอยจะเปลี่ยนโฉมหลังบ้านของพลอยให้น่านั่งน่าอยู่น่านอนนะคะ ตอนนี้กำลังวัดค่ะ จะไปสั่งหญ้าเทียมค่ะ พี่ๆ จะไปโกบอนนะคะ
3เมตร 3 เมตร 3 เมตร
คุณพ่อกำลังจดอยู่ค่ะ หญ้าเทียมคล้ายๆแบบนี้แหละค่ะ แต่ว่า
3 เมตร
อันนี้มันเก่าแล้วเนาะ ตอนนี้พ่อแกก็ให้ระดับของพื้นมันขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ ตัวเนี้ยค่ะ
เป็นมุมถ่ายรูปเลย
แล้วนี้เราจะไปซื้อตัวนี้เพิ่มนะคะ อย่างที่หนูบอกไปเนาะ ซื้อไอตัวแผ่นเนี่ยค่ะ แผ่นไม้นี่เพิ่ม
5 แผ่น
อีก 5 แผ่น อีก 5 แผ่น เดี๋ยวจะเอา QR code ออกทีหลังเนาะค่ะเนาะ เรากำลังวางแผนเฮ็ดของเราไปค่ะพี่ๆค่ะ สวยงาม <laughs> ทำตามแบบตามสไตล์ของเราเนาะพี่ๆค่ะ ไม่ได้อะไรมากมายนะคะ นี่ค่ะ แล้วตรงนี้เดี๋ยวพลอยจะขัดค่ะ ก่อนลงต้นไม้เดี๋ยวพลอยจะเอาอะไรมาขัดๆ เพราะว่ามันดูไม่สวยเลยค่ะพี่ๆ เดี๋ยวเอาน้ำยามาลงนะคะ น้ำยาที่พลอยใช้ เอาน้ำราดกำแพงดูน่ามองกว่านี้ อันนี้มัน <laughs> ตะไคร่น้ำเนาะค่ะกำลังจะออกไปซื้อของกันค่ะ แล้วก็เราวัดเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าสามีพ่อบ้านได้วัดแล้วอยู่ค่ะพี่ๆค่ะ <laughs> วัดกับคุณพ่อไปแล้วนะคะ กับวัดอีกรอบนึงค่ะ นี่ หลังบ้านพลอยตาพี่ๆไปโกบอนกันค่ะ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่าเราจะได้อะไรนะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วค่ะ ดูท้องฟ้า โอ้โห ท้องฟ้ามาแล้วฝน เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้อะไรนะคะ ตอนนี้ฝนตกนะคะพี่ๆค่ะ พาน้องม่อนไปด้วย ไปซื้อของค่ะมื้อนี้กะสิซื้อเป็นพวกของที่มันขาดขาดเหลือๆนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะได้มีอะไรทำเนาะค่ะ ค่ะพี่ๆ มาฮอดแล้วค่ะ ได้อันนี้นะคะ เอาไปตกแต่งห้องรับแขกค่ะ ห้องนอน ห้องนอน เพราะว่าลูกค้าจะเข้าวันที่ 29 มาดูของที่เราจะต้องใช้ต้องซื้อนะคะ แล้วก็ผ้ากันเปื้อนเมืองอันตู้สีเขียวนี่ป๊าดเขียวคักเขียวแน่พี่ๆ
How is this looks very good yellow.
Too big มันใหญ่โพดเนาะจ้ะ <laughs> พลอยต้องการมาดูที่คลุมที่นอนเป็นผ้ากันเปื้อนนะคะ
Very hard.
แต่ว่าพลอยอันบ่เห็นแหมพี่ๆเอ๋ยหนูบ่เห็นแหมจ้ะเฮ็ดจั่งใดน้อหนูสิเห็น เขาเอาไว้หม้องใดป๊าดพี่ๆอันนี้เป็นตาไปนอนดีแท้เนาะพี่ๆเอ๋ยนี่แหม2,490 บาท นี่เป็นตานอนดีแท้เฟอร์นิเจอร์ มาดูของพวกนี้แล้วก็ตื่นเต้นเนาะพี่ๆตื่นเต้นอยากได้แล้วเดี๋ยวบัดนี้ นี่ค่ะ อันนี้น่านอนดีมากเลย ราคาย่อมเยาแล้วจังใดเดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะว่าสิได้อยู่ไสเนาะจ้าเนาะพี่ๆ
Cannot count here.
มันจะเป็นแผ่นทางเดินแบบนี้นะคะ อันละ นี่แหละค่ะ อันละ124 บาท 134 บาท มีจนไปถึงราคา244 บาท ก็น่าจะเป็นแผ่นใหญ่นะคะ นี่ ก็เป็นทางเดินมีหลายลายค่ะ มีหลายลาย หลายลายให้ทุกคนได้เลือกนะคะ แต่ว่าพลอยเลือกเป็นลายนี้ค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูหญ้าเทียมกันไป
What is the best material to keep clean?
นี่ค่ะ พี่ๆค่ะหญ้าเทียมก็มันก็สิมีอันหลายหลายหลายราคาหลายเกรดหลายแบบเนาะจ้ะนี่ อันนี้ก็สิเป็นอีกแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นอีกราคาหนึ่ง อันนี้ก็สิเป็นอีกราคาหนึ่งค่ะ900นี่ นี่ มันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ นี่ อีกราคาหนึ่งจ้ะพี่ๆราคาบ่คือกันเนาะค่ะ นี่ป๊าดมีหลายแบบ
Kertaa neljä.
หลายแบบหลายอย่างเลยบัดนี้
อันนี้ all same.
เหมือนกันไหมคะพี่
Same.
<laughs> เออ
แรกเราตั้งใจว่าเราจะไม่ได้มาดูไดโวค่ะ แต่ว่าเดินไปเดินมาพี่เขาบอกว่าไดโวที่นี่ราคาก็ไม่แพงนะน้อง มาดูที่นี่ได้เลยพลอยก็เลยเอ๊ะพลอยกับสามีก็เลยว่าโอเคไหนๆมาแล้วก็มาขอดูไดโวกันสักหน่อย มีติดบ้านไว้ก็ดีค่ะ เพราะว่าไดโวเนี่ยจำเป็นมากๆเลย บ้านพลอยนะคะ หรือบ้านคุณยายเนี่ยมีแท้งน้ำเยอะมากเลยค่ะโอ่งน้ำก็เยอะ เวลาที่เราหน้าฝนเนี่ยเราก็จะได้ใช้สูบน้ำเข้าน้ำออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และที่สำคัญนะคะสำคัญกับพลอยมากๆ คือพลอยเนี่ยจะซื้อสระว่ายน้ำมาลงใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยการที่เราจะลดน้ำหรือว่าเฮ้ยเราไม่ต้องต่อท่ออะไรให้มันยุ่งยาก เวลาที่เราไม่ใช้น้ำแล้วเนี่ยเราก็ใช้เครื่องไดโวนี่แหละค่ะ สูบน้ำออกแล้วก็น้ำนั้นอ่ะเอาไปรดน้ำต้นไม้รดผักรดอะไรก็ตามแต่ whatever ได้หมดเลยนะคะพลอยก็เลยซื้อน้องมาค่ะ อันนี้คือ 450 วัตต์นะคะ 1,590 บาทค่ะ ก็ถือว่าราคาโอเคเลย เสร็จแล้วก็มาดูผ้าใบหรือผ้ายางคลุมสระว่ายน้ำที่เราจะซื้อนะคะไอตัวนี้ก็ประมาณ 400 กว่าบาท อันใหญ่ๆไปเลยค่ะพี่ๆค่ะ ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะ แต่ว่าเอ๊ะ เรามาแล้วเราก็ซื้อให้มันหมดเลยละกัน วันนี้ไม่มี budget นะคะ แต่ซื้อของที่จำเป็นเท่านั้นค่ะ เดินอยู่โกลบอลนาน 2 นานค่ะ ก็ได้ของประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันที่บ้านว่าเราจะได้อะไรนะคะ แต่ว่าในระหว่างที่เราเดินไปเดินมานะคะพลอยไปเจอของชิ้นหนึ่งพอรู้สึกว่ามันสวยดีนะคะ ก็เลยซื้อมา นี่คือจานแผ่นใส่เป็นพวกอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะมากๆเลย อันนี้อันละ 59 บาทพลอยคิดว่าเวลาที่พลอยทำคลิปกินหรือส้มตำเนี่ยก็ใส่ได้เลยนะคะพี่ๆพอเห็นว่ามันสวยดีก็เลยซื้อนะคะพี่ๆค่ะมีหลายแบบคุณเจก็บอกแบบนี้ไม่ดีกว่าเหรอพลอยบอกว่าเอาแบบนี้แหละถูกต้องที่สุดแล้ว แล้วคุณเจก็ได้ของให้ตัวเองนะคะ ก็คือเอาไปใส่เมล็ดกาแฟค่ะ เดินไปเดินมาเหนื่อยแล้วค่ะ ขอไปคิดกันก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวันนี้ค่าเสียหายของเรานะคะ จะหมดไปเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าวันนี้มาแบบไม่ได้มี budget นะคะ วันนี้เลือกเอาเลยอยากได้อะไรก็หยิบหยิบมานะคะ ขาดเหลือไกลเราไปดูกันนะคะ นี่ค่ะหมดไปทั้งหมด 4,382 บาทนะคะ จริงๆเนี่ยมัน 5,000 กว่าบาท แต่ว่าได้ส่วนลดค่ะ แล้วก็มีบัตรสมาชิกนะคะ และที่สำคัญได้ไอศครีม 1 โคลนฟรีค่ะพี่ๆค่ะ นี่เอาให้สามีก่อนเลยนะคะ เอาจริงๆพลอยซื้อของที่ Global นะคะเขาลดให้ตลอดเลยค่ะ ยิ่งซื้อแบบ1,500 2,000 ขึ้น ก็มีโปรโมชั่นที่ดีมากๆ คือชอบมาซื้อของที่ Global นะคะ เพราะว่าถูกดีค่ะ
เสร็จแล้วค่ะซื้อของที่ Global เสร็จแล้วนะคะ ก็วันนี้จริงๆหมดไปประมาณ 5,000 กว่าบาท แต่ทีนี้เราได้ส่วนลดนะคะ เราเหลือจ่ายเพียง 4,382 บาทค่ะ ไปลุยโกลบอลมาวันนี้ได้อะไรค่ะพี่ๆเตรียมซื้อหญ้าเทียมลงข้างหลังบ้านแล้วจ้า วันนี้ได้ของจากโกลบอลมานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพลอยได้อะไรจากโกลบอลบ้างนะคะ วันนี้ไปซื้อของที่โกลบอลมา ก็ถือว่าเป็นราคาที่โอเคนะคะวันนี้ไม่มี budget ค่ะ แต่ว่าเราซื้อของที่เราจำเป็นเท่านั้นนะคะอันแรกเลยที่เราซื้อเพิ่ม 5 แผ่นนะคะ ก็คือแผ่นรองเท้าเวลาเราล้างตัวค่ะหญ้าเทียมค่ะ ม้วนใหญ่นะคะ ม้วนละ 490 บาทค่ะ อันนี้พลอยซื้อหมอนมาค่ะ อันนี้จะซื้อมาไว้ตกแต่งห้องชั้นบนค่ะพี่ๆค่ะที่แก้วใส่กาแฟของสามีพลอยนะคะ เดี๋ยวหนูจะเอามาไว้ทำคลิปกิน <laughs> ใส่ตำส้มตำอะไรอย่างนี้กิน เอาไว้มาคลุมสระว่ายน้ำที่เราสั่งมานะคะ ประมาณ 400 กว่าบาทค่ะ เป็นผ้ายางคลุมนะคะ เป็นเครื่องไดโวค่ะ เป็นเครื่องไดโวน้ำ เวลาที่เราจะสูบน้ำออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำเข้าน้ำออกอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ไดโวน้ำตัวนี้บ้านพลอยเคยมี แต่ว่า น้าแกเอาไปทำงานหน้างานก็ทีนี้ก็เลยให้แกไปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็มีไว้ติดบ้านก็ดีเหมือนกันหน้าฝนจะได้เอาน้ำเข้า โอ่งเข้าแท้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีมากเลยตัวนี้ประมาณเกือบ 2,000 แต่ว่ามันได้ราคาลดนะคะ ก็เหลือประมาณ 1,500 วันนี้บุรีรัมย์เหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกนะคะ ร้อนมากนี่เดี๋ยวพลอยจะเปลี่ยนโฉมหลังบ้านของพลอยให้น่านั่งน่าอยู่น่านอนนะคะ ก็จะมาใช้ชีวิตอยู่หลังบ้านมากขึ้นนะคะ พี่ๆคุณเจก็ยังงงๆอยู่นะคะ
มาค่ะพี่ๆค่ะมาลองลุยหลังบ้านค่ะ ซื้อมาเพิ่มอีก 5 แผ่นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเราใส่แล้วไปแล้วเนี่ยมันจะสวยไหมนะคะ เสร็จแล้วพลอยก็มาแกะสติกเกอร์เขาออกค่ะเป็นบาร์โค้ดนะคะ เดี๋ยวมันจะดูไม่สวยงามค่ะพี่ๆสามีพลอยก็เดินไปเดินมาทดสอบดูซิว่ามันแข็งแรงหรือไม่นะคะ พี่ๆค่ะ อันนี้คือพลอยลงหินไว้ก่อนเนี่ยพลอยเนี่ยเดี๋ยวพลอยจะรื้อสวนแล้วก็ทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่เพียงแค่ว่าเราเนี่ยเอามาลอง sample ดูก่อนนะคะว่าเอ๊ะมันสวยไหมมันมีตรงไหนที่ต้องปรับเปลี่ยนไหมแล้วก็เราจะทำสวนยังไงให้มันน่านั่งน่าอยู่นะคะ เดี๋ยวพลอยก็เดี๋ยวมาลองคิดกันอีกครั้งค่ะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ
นี่ค่ะพี่ๆค่ะ ใส่ยังไงใส่เป็นไหม มันก็ดูสวยดีนะคะพี่ๆหลังจากที่เราใส่ไปแล้ว ดูสวยดีค่ะ อีก2อันค่ะ สวยอยู่นะคะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเนื้อผ้าเขาจะเป็นยังไงค่ะ แกะเลยนะคะนี่ อันนี้เป็นหมอนแบบ เหมือนตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตกแต่งแบบ พวกที่นอนเตียงนอนอะไรอย่างงี้เนาะ65 บาทเห็นมันถูกดีก็เลยซื้อมาแล้วที่สำคัญ แกะตัวนี้ได้ด้วยนะคะ นี่แกะได้ด้วย นะคะ <laughs> 65 บาทของแบรนด์โครซี่ค่ะ แบรนด์นี้ใช้ดีอยู่นะ ราคาปกติเขาก็อยู่ที่ 250 บาทนะคะ แต่ว่านะมันเหลือน้อยแล้วไงพี่ๆ ตอนที่ไปดูอ่ะ มันเหลือไม่เยอะนะคะ ส่วนใหญ่โกลบอลเขาก็จะชอบเอามาจัดโปรแบบนี้แหละ นะคะ
มาค่ะพี่ๆค่ะมาทดสอบน้ำข้างหลังบ้านกันนะคะ ว่าพ่อพลอยเนี่ยทำแล้วมันโอเคไหมน้ำไหลดีหรือเปล่านะคะพ่อพลอยขอทดสอบเลยนะคะ น้ำไหลไหมเนาะพี่ๆเอ๋ยทำงูงูปลาปลากันนะคะ พี่ๆค่ะสรุปนะคะพี่ๆน้ำไหลดีมากนะคะ สามารถพร้อมอาบได้เลยนะคะ อันนี้คือ เป็นจุดล้างตัวนะคะ ใครที่จะลงสระก็ต้องมาอาบก่อนนะคะ หรือว่าเวลาเล่นน้ำเสร็จนะคะ ก็จะมาล้างตัวณจุดนี้นะคะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้หรือมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ วันนี้พลอยมาทักทายนะคะ ถ้าพี่ๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ